โอ้ฉันเจออันนึงแล้วมันดูดีมากเลยอ่ะมันขายอยู่ด้วยใกล้ๆร้านค้าใกล้ๆเลยอ่ะเออไปซื้อได้ไม่ต้องสั่งออนไลน์เปลืองค่าส่งได้เวลาซื้อทีวีใหม่เฮ้ยจอแบน OLED ขอแบบบิ๊กเบิ้ม ไม่มีใครนั่งมาด้วยใช่ไหมโอเค <laughs> ถ้ามีคนนั่งมาด้วยเนี่ยมันจะลำบากเอามันมีคนตายในป่าด้วยนี่นะอย่างที่ข่าวเขาบอกอ่ะ เอ๊ะ ไม่มีคนตายด้วยเหรอครับไม่แน่อาจจะเป็นพวกสัตว์ป่าทำร้ายก็ได้ใช่ไหม พวกนั้นบอกว่าการตายอ่ะมันเหมือนมาจากสัตว์บางอย่างนะแต่มันไม่น่าจะใช่สัตว์ป่ามันเหมือนเป็นปีศาจมากกว่า
Improvements in frying technology.
เออเหมือนกับว่าเราได้กินข่าวว่า
A new machine is being worked on by the company's general.
มีตัวเดินอยู่ข้างนอก บ้านชิบหายแล้ว
It's a name
นี่มันล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยไฟมาตัดเลยตอนนี้วะเนี่ย ฉันต้องไป reset เบรกเกอร์ซะหน่อยมันอยู่หลังบ้านฉันเองอะโอ้ยตึบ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 โอเค เรียบร้อยฉันคิดว่าพลังงานน่าจะกลับมาแล้ว
And to this day.
ว้าว